วันนี้เราจะต้องนั่งรถนะคะ2ต่อเลยนะคะรถเราคันนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปที่พนมเปญแล้วก็ต่อที่สีหนุวิลล์นะคะเอ้าพ่อเองมาต้องนอนด้วยลูก ไม่ได้เราจองแค่2ที่ เราจองแค่2ที่ลูก มันเต็ม นี่ เสื้อแสดงยามบูเดีย วันนี้เรามาที่กัมพูชาอีกแล้วนะคะอยู่ที่ด่านปอยเปตนะคะแล้วก็วันนี้อิฟมากับน้องเอวาขาดไม่ได้เลยนะคะพาน้องเอวาข้ามด่านนี้ครั้งแรกเลยนะคะปกติจะมาแต่กับตากล้องวันนี้มากับน้องเอวาด้วยแต่วันนี้เราจะเดินทางจากปอยเปตนะคะไปที่สีหนุวิลล์นะคะจะต้องนั่งรถนะคะ2ต่อเลยนะคะจะต้องนั่งจากปอยเปตไปที่พนมเปญแล้วก็ต่อจากพนมเปญไปสีหนุวิลล์นะคะแต่ตอนนี้ขาดไม่ได้คือต้องไปแลกเงินก่อนนะคะจากประสบการณ์รอบที่แล้วแล้วเงินเราไม่พอนะคะแล้วเวลาใช้เงินไทยจ่ายหรือเงินดอลลาร์จ่ายคือมันจะแบบแอบเสียเปรียบนิดนึงต้องไปแลกเงินกัมพูชาก่อนเนาะโอเคนี้ก็ฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวอีจะพาขึ้นรถฟรีกาแล็กซี่เลยค่ะที่ละคะ
อย่าเพิ่งพูดถึง
ค่ะ มาหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วขึ้นด้วย เมื่อกี้นะคะเรานั่งรถฟรีของ คาสิโนมานะคะกาแล็กซี่นะคะเป็นโรงแรมที่ใหญ่มากนะคะที่ปอยเปตนะคะตอนนี้ปอยเปตแบบว่าอิฟไม่ได้มาแค่ไม่กี่เดือนคือแบบโอ้โหแสงสีเสียงแบบแน่นเดี๋ยวถ้ามีโอกาสอิฟจะกลับมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะคะแต่วันนี้เราจะไปสีหนุวิลล์กันเดี๋ยวไปแลกตังก่อนนะคะเดี๋ยวไปแลกตังข้างหน้าเนาะข้างบิ๊กซีนะไป
ขอคุยบ้าง
เอวาจะคุยด้วยโอ้ อ่ะคุยสิคะฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ค่ะ
ไปเที่ยวกัน
นี่ ถึงที่แลกเงินแล้วนะคะเดี๋ยวเราแลกเงินก่อนนะอันนี้จะแลกเงิน ไทยเงินบาทเป็นเงินเหรียญนะคะเดี๋ยวเรารอแลกเนาะว่าเท่าไหร่นะอยู่นี่ ทุกคน 1,000 แลกได้120,000เราได้เงินเป็นแสนเลยนะเนี่ยแลกกับสาวกัมพูชานะเนี่ยเนี่ยสาวสวยสาวสวย ได้120,000ให้เยอะกว่านี้ได้ไหม 130,000ได้ไหม ไม่ได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวแลก5,000 5,000เนาะ แลก5,000ค่ะ ได้แล้วโอ้โหพกเงินเป็นแสนนะคะมาเที่ยวกัมพูชาเดี๋ยวขอนับก่อนนะทุกคน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะ600,000คือ
แล้วขอคุยบ้าง
1,000 บาทแลกได้120,000นะคะ120,000เหรียญนะคะกัมพูชานะโอเคน้องเอวามาแลกตังค์นะคะวันนี้โห
แล้วขอคุยบ้าง น้องไอ้ว่าหิวแล้ว
หิวแล้วโอเคเราแลกตังค์แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อข้าวกินแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งตุ๊กๆไปที่วีรักบุญธรรมนะคะโอเคค่ะไปกันค่ะไป ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าร้านไก่ย่าง5ดาวที่กัมพูชานะคะเขาบอกว่าอันนี้40 บาทอะไรมันปั๊มบวนปรวน <laughs> บวนอ๋อบวนปรวนนะคะคือ4,000 40,000 40,000ใช่ไหมคะก็คือ40 บาทเนาะเอา มวยปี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  ปีเนี่ยโอเคโอเคเดี๋ยวต้องรื้อฟื้นภาษากัมพูชาแล้วตอนนี้ไม่ได้มานานนะคะทุกคนนะโอเคค่ะ ค่ะ <laughs> แม่ค้าน่ารักนะแม่ค้าI like กัมพูเชียเนี่ย <laughs> โอเค บายบายขนับบาย บายบายสนับ ออเนียนอ๋อไม่มีออเนียนไม่มีทุกคนโอเคเอาแค่นั้นนี่ค่ะ มา
ว่าอยากกินไก่ยอแล้ว
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปซื้อข้าวเหนียวที่ตลาดน้ำพุนะคะตลาดน้ำพุยาวมาถึงนี่เลยข้างบิ๊กซีโอ้ ตลาดน้ำพุที่ปอยเปตนะคะแบบว่าใหญ่มากนะคะไม่ได้มานาน รถมา ไปเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวเหนียวกัน
ข้าวเหนียวไม่หิวแล้ว
เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อข้าวเหนียวที่ตลาดนะคะ ใช่สีบะหมี่เกี๊ยวอันนี้มาจากไทยไหมคะ <laughs> มาจากไทยซื้อแฟรนไชส์มาใช่ไหมพี่ <laughs> บะหมี่ใช่สีบะหมี่เกี๊ยวนะคะมาจากไทยพี่ก็บอกนะคะเดี๋ยวลองชิมว่ารสชาติจะเหมือนไทยไหมนะลองชิมก่อนนะอาจจะเป็นน้ำซุปกัมพูชาก็ได้นะคะ <laughs> อยู่ที่ตลาดน้ำพุนะแวะมาเป็นตลาดที่ใหญ่เป็นตลาดที่ดังไม่มีใครไม่รู้จักถ้ามาปอยเปตนะคะมา
พอกินเสร็จล้างมือให้ด้วยนะ
โอ้โหหมูใหญ่มากทุกคน ดูแบบว่าชิ้นใหญ่มากค่ะมีผักมีเส้นนะคะแล้วก็มีเกี๊ยว
คิดว่าหมูตัว
มีลูกชิ้นเดี๋ยวอิฟชิมก่อนชิมน้ำซุปก่อนน่าจะหวานดี อ๋อ อร่อยอร่อยช่างงันช่างงันค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ BFC เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราไปขึ้นรถกันเนาะไป ทั้งหมด 15,000 นะคะทุกคนนะ130 บาทมีน้ำด้วยนะคะคิดแล้วใช่ไหมคะ ค่ะอ๋ออันนี้ชามละ60ใช่ไหมคะพี่อ๋อชามละ60นะทุกคนนะ60 บาทถ้าคิดเป็นเงินไทยถ้าเป็นเงินเรียนชามละ ถ้าเงินเรียนเท่าไหร่คะพี่6,000ชามละ 6,000ใช่ไหมคะเงินเรียน <laughs> ประมาณนั้นอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปละทุกคนเดี๋ยวเอากระเป๋าก่อน รอบนี้มาปอยเปตตลาดน้ำพุใหญ่มากของกินเยอะมากทุกคนนะคะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวอีฟจะพาทุกคนมาแบบกินอาหารที่ตลาดน้ำพุเดี๋ยวจะกินให้ครบทุกร้านเลยแต่วันนี้เรารีบนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปขึ้นรถเดี๋ยวขึ้นรถไม่ทันนะคะเดี๋ยวเราจะไปขึ้น3ล้อแล้วนะคะตรงนี้ก็จะเป็นตลาดน้ำพุก็จะมีน้ำพุอยู่กลางตลาดเลยนะคะนี่โหใหญ่มากนะคะ
สวยมากเลยอ่ะ
โอ้เขาย้ายโซนเสื้อผ้าออกไปข้างนอกตรงข้างหลังไม่มีเสื้อผ้าแล้วนะคะเขาย้ายไปข้างบิ๊กซีโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปขึ้นรถสามล้อกันนะคะเดี๋ยวไปขึ้นรถที่วีระบุญธรรมนะคะป่ะ Let's วีระบุญธรรมมาน bus station
A station over there.
ค่ะ เนี่ย
You go
วีระบุญธรรม
Huh? Where
วีระบุญธรรมค่ะ
Oh,
ทารายมันสามล้อ
oh, តាមឡ
ใช่ค่ะ
យកម៉ាន
นี่มาน
100 ไทยบาท
100 บาท
ไทยบาท
ลดให้หน่อยพี่มันไม่ไกลแล้วอ่ะเราขึ้นสามล้อที่หน้าตลาดน้ำพุนะคะเราจะไป
โอ้
วีระบุญธรรมไปขึ้นรถนะคะ100 บาท100 บาทนะคะราคานี้ราคาเดียวนะคะพี่ก็บอกนะโอเคป่ะเราขึ้น <laughs> ค่ะ คนเยอะเนาะพี่ช่วงนี้ ค่ะพี่พูดไทยได้เนาะ นิดน้อยพี่บอกพูดไทยได้นิดหน่อยนะคะเราก็พูดกัมพูชาได้นิดหน่อยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันไป Let's go เย่เย่ หาเต้นหน่อยค่ะใช่ป่ะ โอ้โหเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถนอนนะคะว้าวไปสีหนุวิล มวยหมื่นเรียวนะ <laughs> มันพูดยากมากเลยนะทุกคนนะสกุลเงินนี่ต้องให้วาพูดนะคะก็คือ100 บาทนะคะเดี๋ยวเราให้พี่เขาเย่เย่เย่ไปกัน ว้าว คุณ นี้เราแบบว่าอยู่ตรงหน้าด่านนะคะ ตรงนี้เขาเปิดทางแล้วตรงที่โรงแรมไฟไหม้นะคะแกรนด์ไดมอนด์ซิตี้เนาะเขาเปิดทางให้เราไปได้ง่ายและไปแบบ bus station อะไรเงี้ยก็ออกจากด่านปุ๊บก็เดินตรงไปก็เป็น bus station ต่างๆนะคะ ก็คือเดินทางง่าย แต่อันเนี้ยเราไกลอ่ะวีระบุญธรรมต้องนั่งรถไป ค่ะ ไป let's go ว้าวว้าวว้าว มีวงเวียนตรงนี้ด้วย ทุกคนมีวงเวียนตรงนี้ด้วยนี่เพิ่งสร้างเสร็จเหรอคะพี่ วงเวียนตรงนี้เพิ่งทำเสร็จเหรอคะ พูดไม่ได้ <laughs> น่าจะเพิ่งทำเสร็จหรือเปล่าทุกคนมันมีวงเวียนด้วยนะคะไปตรงกลางพนมเปญเลยกลางปอยเปตนะคะพูดผิดกลางปอยเปต ถึงแล้วค่ะ
อันนี้เหรอแม่นอ
ใช่ค่ะ
ไม่ใหญ่เหรอ
เราลืมอะไรไหม <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะไปเราลงจากรถแล้วเดี๋ยวเราไป ขึ้นรถนะคะถึงวีระบุญธรรมแล้วอีฟจองตั๋วมาเรียบร้อยให้เพื่อนกัมพูชาจองให้นะคะรอบนี้ไม่มีพลาดนะถ้ามาจองเองกลัวไม่มีรถนะคะก็เลยจองมาแล้วเดี๋ยวเราหาก่อน หาตั๋วก่อนใส่ซองอย่างดีนึกว่าซองผ้าป่าทุกคนซองผ้าป่าอย่างดีเลยเราได้รอบ สองทุ่มครึ่ง นะคะเขาบอกว่าให้มารอตอนประมาณ สองทุ่ม เดี๋ยวเราไปให้เขาดูตั๋วก่อนเนาะนะคะไป อันนี้ก็คือเดี๋ยวอันนี้คือเราต้องไป อันนี้เราอยู่ที่ปอยเปตต้องไปลงที่พนมเปญนะคะแล้วก็ค่อยต่อรถอีกทีอีมาซื้อตั๋วต่อเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมขึ้นรถกันปะ นะคะ ค่ะ ขึ้นรถกันนะคะรถเราคันนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปที่พนมเปญแล้วก็ต่อที่สีหนุวิลล์นะคะไปเดี๋ยวเราขึ้นรถ ใช่เอาถุง
อันนี้นะคะ คันนี้ 1 บาท
ให้น้องดูตั๋วกัน เดี๋ยวเราเอากระเป๋าเก็บก่อนนะพี่คนเก็บกระเป๋าอยู่ไหน
โอ้ตัว
บ้อง
คนนั้น
tracking มี tag ไหม
អាណាបងមួយទៀតគាត់
เดี๋ยวเราต้องขอมันต้องมี tag ไงเวลาเราเอากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องแบบเป็นกระเป๋าเราเดี๋ยวคนเอาไปไม่ใช่อะไรนะคะ เดี๋ยวรอก่อน
อยู่ล่างมา
เราจะขึ้นรถนอนเราต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะแล้วก็ใส่ถุงอย่างดีนะคะแล้วก็เดินขึ้นเท้าเปล่า <laughs> มา อ่ะ
เร็ว
ไป let's go ขึ้นค่ะ17 18ว้าวโหหอมเหมือนเดิมสะอาดมากทุกคนดู เราห้องที่17 18นะชั้นบน B 17 18 ฮ่า ฉันนะคะ sorry sorry 17 18 17 18นี่เลยนี่เลย ว้าว ว้าวทุกคนเราอยู่ชั้นบนวันนี้ นะคะรอบที่แล้วเรานอนชั้นล่างนะคะวันนี้เราเป็นคนเบื้องสูงอยู่ด้านบนเราปีนขึ้นยังไงอะ เดี๋ยวนะ น้องเอวา การขึ้นจะลำบากสักหน่อยอ่ะบาย อ๋อตรงนี้ไม่มีคนนอนเหรอ เราขึ้นยังไงเหรอ อ๋อเราต้องเหยียบตรงนี้ใช่ไหม แล้วห้องอื่นเขาขึ้นยังไงเขาก็ขึ้นแบบนี้ <laughs> มา ว้าว
แล้วก็นอนตรงนี้
โอ้ นอนได้ไหมเนี่ย โอ้เป็นแบบนี้ทะลุหากัน <laughs> แอบพี่อะ <laughs> เป็นรถที่ขึ้นมาต้องนอนอย่างเดียวนะคะนั่งไม่ได้ทุกคน
ไม่เชื่อ แต่ว่านั่งได้
เราต้องนอนนะนี่ไง
ไม่อีบนั่ง
ค่ะ
ไม่อีบนั่ง
นี่เลยว้า
ไม่อีบนั่งได้นะ
ว มีแอร์ให้ด้วยนะคะ2ปล่อง
ไม่อีบนั่งได้
มีปลั๊กด้วยค่ะ
ไม่อีบนั่งได้
เสียบได้แล้วก็เราอยู่ชั้นบนเรามองเห็นวิวนี้นะคะ
ไม่อีบนั่งได้นะ
สุดยอดเลยแล้วเรานอน3คนเราจะนอนได้ไหมทุกคน
ได้ พ่อเอ็มนอนฝั่งนู้น
ว้าว
แม่อีบ
สุดยอดเลยอ่ะ
แม่อีบเรือแม่มาบอกแม่อีบนั่งได้
โอ้ค่ะค่ะโอเคค่ะเอ้าพ่อเอ็มมาต้องนอนด้วยลูก
นอนตัวนู้น
ไม่ได้เราจองแค่2 ที่
ไม่
เราจองแค่2ที่ลูก มันเต็ม เราจองมาแค่2ที่ยังไงพ่อเอ็มต้องได้ไปนอนกับคนอื่นนะลูก พ่อเอ็มก็ต้องนอนกับเรา แต่ถือว่าสะอาดนะมันก็ขึ้นมาก็หอมเลยทุกคนแต่ผ้านี่น่าจะซักอยู่นะยี่ว่า ก็โอเคนะใช้ได้นะคะ <laughs> มีม่านด้วย ไหนก็มีม่านปิด ข้างหน้า ขึ้นรถคือแพมเพิร์สนะ <laughs> น้องเอวาต้องใส่แพมเพิร์สเพราะเดี๋ยวฉี่เดี๋ยวฉี่ใส่เบาะเขานะคะ น้องเอวาต้องเลิกฉี่แล้วนะลูกกันไว้ดีกว่าแค่เขาบอกนะคะมาถอดกันนะคะตรึดนะคะเซ็นเซอร์ไว้
ก็ไม่มีห้องน้ำอ่ะ เท่ๆ
<laughs> ถอดแล้วอ่ะ
นอนเลยพ่อเอ็ม
สลับตำแหน่งทุกคน
จะทำแน่
ให้น้องเอวามานอนตรงนี้เอาอันนี้หนุน
เอาไปสาวเอาไปเช้า มองใกล้ๆยิงไม่เห็น
รถออกแล้วนะคะเจอกันพนมเปญนอนก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ เฮ้ถึงพนมเปญแล้วค่ะ ตี 4ออกจากปอยเปต สองทุ่มครึ่งถึงที่นี่ตี 4นะคะ เดี๋ยวเราเอากระเป๋าเราก่อน เดี๋ยวเราไปนั่งรอรถรอบ7 โมงเนาะเดี๋ยวไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะคะ เอากระเป๋ากัน กระเป๋าเรานี่เลย โอ้ย อึ๊บอุ้ยขาด อึ๊บ ปะ ได้กระเป๋าแล้วนะคะปะไปนั่งรอกันค่ะโอ้สวัสดีมากนะคะสวัสดีพนมเปญนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสีหนุวิลล์ต่อเนาะไปยังไงฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรอรถว่าจะเป็นรถอะไรเนาะ ไปกัน ตอนนี้เราอยู่ที่วีระบุญธรรมพนมเปญนะคะ <laughs> ต้องนั่งรอรถนะรถที่จะไปสีหนุวิลล์มาประมาณ7 โมงเช้านั่งรอประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวเรานั่งรอแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถนะคะโหอากาศตอนนี้ ร้อนเหมือนกันกับบ้านเราไม่หนาวไม่ลมไม่อะไรเลยนะคะตอนนี้ตี 4กว่าเนาะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันบนรถนะคะเดี๋ยวลุ้นกันว่ารถเราจะเป็นยังไงตื่นเต้นไหมนะคะจะเหมือนรอบที่แล้วที่เรานั่งจากพนมเปญไปปอยเปตหรือเปล่านะคะแต่ดีที่เราจะนั่งแค่3 ชั่วโมงนะคะจากพนมเปญไปสีหนุวิลล์เนาะโอเคค่ะสู้ๆฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะน้องเอวาก็ตื่นแล้วนะคะบอกให้นอนต่อไม่นอนนะคะตื่นแล้วเย่ๆ <laughs> อะไรมัน
1 ពាន់
มวยปวน1,000เหรอใช่ไหมมวยปวน อ๋อแผ่นเล็กๆทุกคนเราก็นึกว่าชั้นๆเนี่ย <laughs> 10 บาทโอ้โหพูดไทยได้ด้วย
10 បាត យក មកครับ
10 บาท นะคะ
10 បាត
10 บาทใหญ่ใหญ่มากทุกคน อันนี้ไอ้เจ๊
នំពុំនំពុំ
นมป้ง
បាទ
นมป้ง
បាទ
นมโป่งนมโป่ง <laughs> นมป้ง อ่ะ
ហឹបមកថ្ងៃណា
ช่างงั้นช่างงั้น ช่างงั้นช่างงั้นเนี่ย โอเคค่ะเอาขึ้น
បាទ
ค่ะ <laughs> ช่างงั้นช่างงั้น
นำ
ขนมนมป่งภาษากัมพูชานะคะบอกก็บอกนี่10 บาทนะแบบเยอะมากดูตอนแรกเรานึกว่าได้แค่อันเดียวนะนิดเดียวไหนขอชิมหน่อยไหมขอชิมหน่อยหอมมาก มาขายแต่เช้าเลยตี 4 แบกมาขาย
อยากกินเยอะนะ จิบให้
ช่างงั้นอร่อยหอมหอมหวานอร่อยมากนะคะน้องเอวาหิวพอดีนะคะมาได้ตรงเวลามากเหมาะเจาะเลย นี่ค่ะ
ขนาดหรือเปล่า
เราเจอพี่ๆ FC ด้วยนะคะนี่เลยเห็นไหมกำลังดู YouTube ช่องเราเลยนะคะ <laughs> สุดยอดมากพี่ขับตุ๊กๆอยู่ที่พนมเปญนะคะแบบน่ารัก ใครมาก็อย่าลืมอุดหนุนพี่เขาได้นะคะส่งถึงที่ปลอดภัยแน่นอนราคาก็น่ารักนะคะตะมุตะมิ2 เหรียญอะไรอย่างนี้3 เหรียญประมาณนั้นนะคะโอเคนะเดี๋ยวเราเจอกันบนรถนะเจอกันบนรถหลายรอบแล้วนะเนี่ยเมื่อไหร่จะเช้าทุกคนเนี่ยเพิ่งตี 5นะคะ
ไม่มันเช้าแล้วนั่นไง
มื้อเช้าเราฝากที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะอยู่พนมเปญเดี๋ยวเราไปดูมาม่าเราจะซื้อมาม่ากัน30 บาท3อะไรนะ3,000 เหรียญนะคะ30 บาท แต่ตากล้องจะเอารสไหน หรือจะกินมาม่าแบบแปลกๆดีวะ จะกินแบบของกัมพูชามีไหม มาม่ากัมพูชาไม่น่าจะมีนะ มีเหรอ อันนี้ก็ 3,000 เหมือนกัน สิงคโปร์ <laughs> เอาของไทยชัวร์ที่สุดนะคะตอนนี้เอาอันนี้ แล้วก็อะไร รสไหน สีนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม 4,000 นะอันนี้ 4,000 40 บาท โอเคค่ะไป เดี๋ยวเดิน มีขนมแปลกๆเยอะเลย อันนี้อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนเต้าหู้อ่ะ เป็นขนมแบบแปลกๆลูกชิ้นปลา3 เม็ดแล้วจะมีพวกกาแฟมีอะไรต่างๆโอ้โหก็มีของครบนะคะ <laughs> เขาเปิด24 ชั่วโมงด้วยนะที่นี่นะคะที่พนมเปญนะโอ้สุดยอดคล้ายๆกับเซเว่นนะคะ จะมีพวกนมมีน้ำดื่มอะไรต่างๆมีน้ำร้อนพร้อมของน้องเอวา อันนี้ของตากล้อง
เอาเลย มีเส้นมาม่าเหมือนเส้นผม
รถมาแล้วทุกคนเราจะไปสีหนุวิลล์กันแล้วคันไหนคันไหนให้ทายคันไหน บองจ๋า พนมเปญสีหนุวิล 7 o'clock คันนี้ อ๋อยังไม่ อ๋อรอด้านนู้นอ๋อโอเคอ๋อคุณ ยังไม่มาทุกคนยังไม่มาไม่ใช่นะสองคันนี้นะคะต้องรอด้านนี้ wait here อ๋อ wait here รอก่อนพี่เขาบอกว่ารอก่อนรถยังไม่มา <laughs> มันจะ7 โมงแล้วนะทุกคน
ជំរាបសួរអតិថិជនទាំងអស់ជាទីគោរពអតិថិជនដែលមានសំបុត្រធ្វើដំណើរពីភ្នំពេញឆ្ពោះទៅកាន់ក្រុងព្រះសីហនុនៅវេលាម៉ោង6:30នាទីសូមអញ្ជើញឡើងយានយន្តលេខ14សូមអរគុណ
ค่ะเขาบอกว่าไปสีหนุวิลนะคะ <laughs> แต่คันไหนเนี่ยต้องมีแหละ1ใน 3 นี้
ជំរាបសួរ អតិថិជន ទាំងអស់ជាទីគោរព អតិថិជនដែលមានសំបុត្រធ្វើដំណើរពីភ្នំពេញឆ្ពោះទៅកាន់ក្រុងព្រះសីហនុនៅវេលាម៉ោង6:30នាទី។
ต้องค่ะ รถเราคาดว่าเราจะได้นั่งรถอันนี้ไปแต่ก็อยากนั่งรถตู้นะจะได้สบาย <laughs> วอง
รถตู้
รถเก๋ง
โอ้แล้วสมบัติด้วยแล้วผู้หญิงด้วย จ้า
ជំរាបសួរអតិថិជនទាំងអស់ជាទីគោរពអតិថិជនដែលមានសំបុត្រ ធ្វើដំណើរចេញពីភ្នំពេញឆ្ពោះទៅកាន់ក្រុងព្រះសីហនុនៅវេលាម៉ោង 7:00 នាទីសូមអញ្ជើញឡើងរថយន្តលេខ37សូមអរគុណ។
คันนี้เนาะ นี่นั่งรถตู้ทุกคนว้าว ขนมโอ้ ไม่เป็นไรเนาะเอาไว้นี่ค่ะเอาไว้นี่ค่ะ <laughs> คืนดี คันนี้เลยรถตู้นั่งสบายนะคะที่นั่ง3-4ของเราเนาะเดี๋ยวเราขึ้นรถไปเจอกันที่สีหนุวิลล์นะคะสู้ๆ3 ชั่วโมงนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวให้เขา รอก่อนเขาจะต้องเช็คตั๋ว
อีวาเป่า
ว้าวนี่เราได้นั่งที่นั่ง3-4นะคะ
แม่
ด้านหน้าเลยสบาย
อีวาเป่า
ไหม <laughs> โอเค
ไม่อีวาขอเป่าเล่นได้ไหม
ค่ะได้ค่ะได้
อีวาไม่มีทำไม
ตอนนี้เราอยู่บนรถตู้แล้วนะคะรถตู้พนมเปญไปสีหนุวิลล์โอ้ถือว่าดีมากเลยนะคะก็น่าจะมีประมาณ10ที่นั่งเนาะ10ที่นั่งนะคะ11ที่นั่งรวมคนขับนะถือว่าโอเคใช้ได้เบาะนุ่มนะคะสบายนั่ง3 ชั่วโมงชิวๆนะคะตอนแรกลุ้นนึกว่าจะเป็นมินิบัสเหมือนรอบที่แล้ว <laughs> มินิบัสนั่งหลังแข็งเลยแต่อันนี้สบายค่ะ relax โอเคค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นว่าทะเลที่สีหนุวิลจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศในเมืองด้วยว่าเขาบอกว่าสีหนุวิลเป็นเมืองจีนแห่งกัมพูชานะคะเราต้องไปดูเนาะสีหนุวิลอยู่ตอนใต้ของกัมพูชาเนาะโอเคค่ะไปลุ้นกันลุ้นกันตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นนี่ นี่เราอยู่ตัวเมืองพนมเปญนะคะกำลังจะออกกำลังเดินทางแล้วออกเดินทางแล้วค่ะรถเคลื่อนแล้วนะคะโหดีใจมากเลยนะคะโหวันนี้เขาก็พาเลาะเมืองก่อน <laughs> แถวนี้น่าจะเป็นสถานทูตไหม เหมือนมีธงชาตินะมีตึกแบบสูงมากนะคะอยู่กลางพนมเปญเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้อีจะพามา พรุ่งนี้จะพามาทัวร์เมืองพนมเปญอีกรอบหนึ่งนะคะรอบที่แล้วไม่ทั่วรอบนี้จะทัวร์ให้ทั่วเลยแล้วก็จะไปดูซีเกมด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสถานทูตนะคะ ใช่ไหมโหมีทุกประเทศเลย สถานทูตหรือพระราชวัง ว้าว อ๋อแล้ว ทำเนียบแบบนี้ปะทำเนียบ น่าจะคล้ายๆทำเนียบขาวบ้านเราปะ ที่นี่ก็ถนนหนทางก็แบบ ก็สะอาดนะรถก็ไม่ค่อยติดนะทุกคนเหมือนรถไม่ค่อยติดเนาะการไปมาคล้ายๆบ้านเรา
<laughs>
ถึงแล้วทุกคนถึงสีหนุวิลแล้วนะคะโอ้
ไม่เบลขอพูดบ้าง
ให้น้องเอวาพูดด้วยถึงแล้วใช่ไหมคะ
แล้วใช่ วันนี้น้องเอวา
เดี๋ยวเราไปสถานี
เล่นทะเล
รถ โอเคค่ะเดี๋ยวไปเล่นทะเลกันนะคะเดี๋ยวหาที่พักก่อนนะคะโอเคเนาะเดี๋ยวเขาจะไปจอดอยู่
ใช่ เราสร้างปราสาท
bus station ของสีหนุวิล
เอวาลืมเอาที่สร้างปราสาททราย มา
ค่ะ ถึงแล้วตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ
Go Thailand?
ไทยแลนด์เนี่ยเราถึงแล้วเราถึงสีหนุวิลแล้วค่ะ ถึง วีระบุญธรรมเนาะเดี๋ยวเราต้องไปเอากระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวไปเข้าที่พักก่อนเดี๋ยวจะไปแบบริมทะเล on the beach แบบนี้นะคะ รอบนี้ขอเที่ยวในสีหนุวิลก่อนเนาะเรายังไม่ข้ามเกาะนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดนะคะ แล้วก็มากับน้องเอวาด้วยเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเอากระเป๋าก่อนแล้วก็เดี๋ยวขึ้นรถสามล้อไปเนาะโอเค